เพชรเปื้อนคราบโคลนเลนนั้นยังเป็นเพชร เพียงแต่เช็ดคราบไคลก็ใสสุข หากคุณคือเพชรแท้อย่าท้อทุกข์ เพียงแค่ล้มแล้วก็ลุกบุกต่อไป Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ทุกพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น <coughs> ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกัน เข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสนะครับ เข้ามา นั่งทักทายนะครับ เข้ามานั่งพูดคุย เข้ามานั่งสนทนานะครับ กับแฟนคลับทุกๆท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ หากท่านไหนที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้ว หากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับ ดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆก็ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ เข้ามานะครับนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม แล้วก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ ท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อชมแล้ว ท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับนะก็ ในทุกๆคำถามครับ Nakarin มีดหมอนั้นมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและก็คำตอบเดียวที่จะไม่ได้ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะครับ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ทุกๆท่านก็คงจะ เข้าใจนะครับในส่วนนี้ก็ ส่วนใหญ่มันผมจะไม่ได้ตอบนะครับนะก็คือ สองคำถามนี้นะครับนะ ก็ สำหรับท่านเก่าๆก็พอจะ ทราบกันอยู่แล้วล่ะนะครับนะ จริงๆแล้วเซียนถ้าเป็นเซียนจริงๆแล้วเขาจะไม่ได้ตอบนะครับในเรื่องของ มีดของท่านอื่นนะครับนะ เขาไม่อยากไปวิพากษ์วิจารณ์ของมีดท่านอื่นว่ากันง่ายนะครับนะ ก็เนื่องจากว่า ตอบไปแล้วมันเป็นเรื่องที่มันไม่ดีจริงๆต้องเรียนท่านนะครับสำหรับท่านใหม่ๆนะ เอาละครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับก็ Nakarin มีดหมอก็ ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมนะครับนะเครื่องรางของครูบาอาจารย์นะครับในเขตภาคเหนือตอนล่าง อย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ มีที่ท่านเห็นอยู่หน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ก็ผมเองก็ ถือว่าได้ รวบรวมไว้นะครับนะได้รวบรวมเอาไว้ถือว่าเป็น มีดหลวงพ่อเดิมส่วนหนึ่งนะครับที่ท่านเห็นอยู่หน้ากล้องขณะนี้นะ ก็จะได้นำเอามาให้ท่านได้รับชมนะครับวันนี้ผมก็จะขออนุญาตนะครับจะหยิบเอามีดเล่มนี้นะครับขึ้นมาให้ท่านได้ชมนะ เดี๋ยว ลองหยิบขึ้นมานะครับนะ มีดเล่มนี้ก็จะเป็นนะครับเป็นมีด ด้ามไม้นะครับแกะนะ แกะพ่อปู่ฤาษีนะครับนะเป็นด้ามไม้แกะพ่อปู่ฤาษีนะ เรียกว่า เป็นมีดขนาดพกพานะเป็นมีดขนาดเล็กนะครับนะเป็นมีดขนาดเล็ก นะ ก็ เฉพาะใบก็อยู่ที่ประมาณก็คือ5นิ้วนะครับนะประมาณ5นิ้ว รวมด้ามฝักก็อยู่ที่9นิ้วพอดีนะครับ9นิ้วเลยเล่มนี้นะ แกะนะครับมีความ งดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะเป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ของเรานี่แหละนะ นี่ครับก็ เรียกว่าแกะได้ งดงามมากเลยทีเดียวนะครับนะที่สำคัญนั้น เรียกว่าเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับเต็มไปด้วยความเข้มขลังเลยทีเดียวนะ พูดถึงมีดยุคต้นก็หลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างนะครับขึ้นมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2450 นะปีพ.ศ. 2450 นะครับ เป็นต้นมาเลยนะครับนะจนถึงปีพ.ศ. 2470 นะ ก็ หลวงพ่อท่านได้สร้างขึ้นมานะครับนะ เอาละครับก็นะครับนะพอเราชมในส่วนของ ด้ามนะครับนะเราก็ลองไปดูนะครับในส่วนของฝักบ้างนะ นี่นะครับฝักก็เรียกว่า เป็นมีดที่ได้ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้าง มากเลยทีเดียวนะมีดเล่มนี้นะ นี่ครับก็นะเป็นมีด ด้าม ไม้นะครับฝักไม้แต่เป็นด้ามแกะนะครับที่สำคัญไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นฝักก็ดี นะจะเป็นด้ามก็ดีนะครับทำมาจากไม้คูนนะ พูดถึงไม้คูนก็เป็นที่ทราบกันนะครับก็เป็นไม้ทนสิทธิ์นะแล้วก็รัดด้วยหวายนะครับเป็นแหมที่รัดเนี่ยก็วัด รัดด้วยหวายนะครับแล้วก็ จะมีเชือกนะครับรัดใน ช่วงตรงกลางนะ แล้วก็มาตรงโคนฝักก็จะเป็น หวายเช่นเดียวกันนะครับนะ พูดถึงหวายนั้นก็จะมีเป็น เรียกว่าทนสิทธิ์นะครับนะ มีความ ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวว่ากันง่ายนะ เอาล่ะพอดูในส่วนของภายนอกนะครับเราก็ ไปดูในส่วนของภายในนะ นี่นะครับก็ พูดถึงภายในนะครับตรงนี้ก็จะเป็นศิลปะนะ ของช่างชาวบ้านนะครับนะตอกลายน่องสิงนะไม่ใช่ ศิลปะของช่างฉิมนะครับนะ นี่การตอกลายน่องสิงนะที่สำคัญนั้นเป็น น่องสิงโบราณนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตจะ ซูมให้ท่านได้เห็นนะครับอันนี้คือซูมสุดแล้วนะครับนะ หลักๆเลยนะครับในการที่ ทำคลิปวิดีโอแต่ละคลิปวิดีโอนะผมก็จะเน้นซูมนะ ให้ท่านได้เห็นรายละเอียดนะครับต่างๆเช่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคราบไคลนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ ความเก่านะครับนะ ให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้รับชมนี่นะ นะครับนะน่องสิงในยุคโบราณนะ เอามาให้ท่านได้ดูนะครับนะเรียกว่าเต็มไปด้วย ความเข้มขลังนะครับเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะนี่นะครับนะ เฉพาะใบนะครับเฉพาะใบก็อยู่ที่5นิ้วนะรวมด้ามฝักก็9นิ้ว นะครับนะ พอเราชักใบออกมานะครับก็ ดูในส่วนของภายในของฝักนะ นี่ครับเรียกว่าข้างนอก ที่ท่านรับชมไปเมื่อสักครู่นี้ก็เรียกว่าเก่าอยู่แต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะ นี่ก็เก่ายิ่งกว่านะครับเอามาให้ท่านได้ชมภายในด้วยนะครับไหนๆชมกันแล้วก็ชมให้มันทุกแง่ทุกมุมทุกจุดนะ นะครับนะ ก็ผมเองก็ จะไม่บอกว่ามีดแต่เล่มนั้นคือดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะครับก็จะไม่พูดนะ ต้องการให้ท่านได้รับชมนะครับด้วยสายตาอันแหลมคมของท่านนะ อะไรดีไม่ดีก็ อยู่ที่ตัวท่านนะครับอยู่ที่ตัวท่านแล้วล่ะนะครับนะคนพูดจะพูดให้ดีแค่ไหนพูดได้หมดนะ แต่เมื่อพูดไปแล้วนะครับของมันไม่ใช่มันไม่มีประโยชน์อะไรนะเดี๋ยวผมขออนุญาตจะวางฝักเอาไว้นะครับนะทีนี้เราก็มา ไล่ชมนะครับในส่วนของใบนะ นี่นะครับส่วนของใบนี่ก็นะครับ น่องสิงแบบนี้ก็ ไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่นะ นะครับเป็นน่องสิงที่ ต้องบอกว่าหาชมได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะน่องสิงแบบนี้นะ ทีนี้ ลองไล่ดูนะครับหน้าใบก็จะเต็มไปด้วยในเรื่องของคราบไคลนะ ในเรื่องของสนิมนะครับความเก่าความเป็นธรรมชาตินะ ตั้งแต่ปลายของมีดนะครับไปยันโคนนะของมีดนะประมาณนี้ นะครับนะ <coughs> เป็นเหล็กชั้นดีมากนะครับนะเป็นเหล็กดีมากนะ เหล็กก็ ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็จะ ดูเป็นใบสีขาวเลยนะครับนะแต่นี้ซูมนะให้เห็นเนื้อใน นะซูมให้เห็นเนื้อในนะครับ นะก็จะเห็นในเรื่องของคราบไคลนะครับนะสิ่ง เหล่านี้ก็จะเป็นคราบไคลที่ซึมจากภายในสู่ภายนอกนะ นี่นะครับก็เป็น ความงดงามความ เป็นธรรมชาตินะครับนะของมีดเล่มนี้นะ ลองไล่ดูนะครับนะ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของกันนะ กันมีดก็นะครับ เป็น เขาเรียกว่า <coughs> ทองเหลืองนะครับนะเป็นทองเหลืองนะผสมเงิน <coughs> นะ <coughs> ผสมกับเงินนะครับ ก็ถือว่าเป็น อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะ ก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ รวบรวมมวลสารแล้วก็บรรจุลงไปนะครับนะรวบรวมมวลสารแล้วก็บรรจุลงไป ภายในของกันนะครับนะ ก็เช่นเกศาของหลวงพ่อนะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของแผ่นตะกรุดนะ ผงต่างๆนะครับที่หลวงพ่อท่านได้ ทำเอาไว้นะครับนะก็บรรจุลงไปในถ้วยนี้นะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยข้างนี่นะ นะครับนะ ถือว่าเป็นกัน มีความคลาสสิกแล้วก็มีความเป็นธรรมชาติมากๆเลยทีเดียวนะครับนะ นี่ก็นะครับนี่ตรงกันเราก็จะไม่ค่อยได้ เจอสักเท่าไหร่นะ นี่ครับก็ลองดูนะ ทีนี้ด้ามนะครับด้ามก็อย่างที่ ได้เรียนนะครับก็คือไปนะครับเป็นไม้คูณนะครับทำจากไม้คูณทั้งหมดเลยนี่นะ ผมซูมให้ท่านได้ ดูนะครับนะ แกะพ่อปู่ฤาษีนะ นี่นะครับแกะพ่อปู่ฤาษีนะ นะครับ มีมองตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์นะครับนี่ก็ ที่ท่านรับชมนะครับนะ นี่ครับนะให้ชมทั้งด้านหลังนะครับนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเดี๋ยวให้ชมในส่วนของ นี่นะครับตรงเศียรนะ เรียกว่าเต็มไปด้วยความเก่า นะเต็มไปด้วย มนต์เสน่ห์ว่ากันง่ายนะครับนะ เรียกว่าไม่ค่อย จะได้เจอกันนะ เป็น มีดยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ พูดถึงมีดยุคต้นนะครับก็มีอายุก็เป็น8เขาเรียกว่า90กว่าปีถึง100กว่าปีนะ อยู่ที่อยู่ในช่วงไหนนะครับนะ ถ้าช่วงต้นๆเลยก็100กว่าปีนะ ก็เนื่องจากว่ามีดหลวงพ่อเดิมนั้นท่านได้ สร้างขึ้นมานะครับนะเริ่มต้นนะครับสร้างเป็นกิจจลักษณะจริงๆเลยก็จะปี 2450 นะก็จนไปถึง 2470 นะครับจาก 2470 ไปถึง 80 ก็จะเป็นมีดยุคกลาง จาก 2080 ไปถึง 2494 นะครับนะ2494 นะ อันนั้นจะเป็นมีดยุคปลายทั้งหมดนะครับเป็นมีดยุคปลายทั้งหมดนะ นี่ก็นะครับ นะก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะครับนะ ทุกท่านเป็นผู้ที่ เลือกนะครับเป็นผู้ที่เลือกนะ ก็ที่สำคัญนั้นก็ต้อง นะครับเวลาเข้ามาศึกษานะก็ ต้อง เขาเรียกว่าเลือกเก็บนะครับในสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ไปใช้งานนะ อะไรที่มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรที่มันไม่ใช่เราไม่จำเป็นต้องเก็บไปนะแม้กระทั่งคำพูดของผมเองนะครับนะบางคำก็ อาจจะพูดไปแล้วไปกระทบกระทั่งนะครับความรู้สึกดีๆของท่านนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องกราบขออภัยนะ มาณที่นี้ด้วยนะครับนะต้องบอกนั้นนะ ก็เป็นอันว่านะครับเวลาเข้ามาเยี่ยมชมนะในแต่ละคลิปในวิดีโอเนี่ยก็ท่านเท่านั้นแหละที่เป็นผู้ที่เลือกนะไม่ใช่ใครนะครับ นะก็สิ่งไหนที่มันไม่เป็นประโยชน์นะครับนะมันเป็นขยะก็ไม่จำเป็นต้องเก็บไปนะ ต้องคัดสรรในสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับจึงมีคำกล่าวอยู่ว่า เขามีสิ่งเลวบ้างนั้นช่างหัวเขา แต่จงเลือกเอาสิ่งดีๆที่เขามีอยู่จะเป็นประโยชน์กับโลกบ้างนั้นอย่างน่าดู สิ่งที่ชั่วก็อย่าไปรู้ของเขาเลย จงมองหาสิ่งดีและดีเพียงส่วนเดียว และอย่ามัวเที่ยวมองหาสหายเอ่ยเหมือนเที่ยวมองหาหนวดเต่านั้นตายเปล่าเอ่ย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคนจริงนะครับนะ ก็ต้องเป็นผู้ที่ฉลาดเลือกว่ากันง่ายนะ เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขนาดนี้ก็นะครับผมใช้เวลามาทั้งหมดก็อยู่ที่16กับ15วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใหม่และก็ท่านเก่าก็ดีนะครับ หากท่านเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้ว หากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ ให้ช่วยกันเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับนะ ที่สำคัญก็คือโดยเฉพาะท่านใหม่ๆนะ ที่เข้ามานะครับนะเมื่อ มาชมแล้วท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าเก็บข้อสงสัยเอาไว้เด็ดขาดนะครับก็ติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ กดมาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ